แต่เราถ้าจะเอาชนะจริงๆก็เล่นกาลีเอลสุอารัมเนี่ย
ทีมของคุณเป็นฝ่าย
โอ้โหได้ first pick ด้วยเจ๋งมาก ซีเนียลก่อนเลยตัวแรกนั่นเชียว ไฮยาเตะ
เล่นมูหลาดอีกไหม
เล่นปะเล่นมูหลาดอีกปะ
ถ้าไม่เล่นมูหลาดก็แบก โอเคไม่เล่น
วิ
ฮายา ฮายาไปแล้วก็
มาเอาขาดไป
หยานก็ได้หยานหยาน
ขาดดีกว่ามั้ง
ถึงตาคุณเลือก
หยานเพื่อที่เขาก็
มาพี่ดมก็จับแล้วนี่
นี่ไงหยานคนเล่นเป็นมีเนี่ยเห็นป่าวะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
อ้าว
หยาน
มีอัปเดตสุดตึงอยู่
และเขาเข้าใจเล่นด้วยนะหยานนะเมื่อกี้เล่นเกมแรกที่สติ เล่นเข้าท่าอยู่ ไม่รีบไฟอ่ะ
ถึงตาคุณเลือก
ถ้าได้แก
หุ้ย
แล้ว
ฮานา ฮานาอันนี้มาโยนแล้วนะฮานา
เฮ้ย ตัวเกม
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่าย
อันนี้เขาเรียกว่ามาโยนแล้วนะ
สรุปมันเอานาวิว
อีกแล้วเหรอนี่เปิด คอมโบนี้อีกแล้วเนี่ยเฮ้ย ก็อาจจะใช่
เฮ้ย
เทล
เทว
จะขอสักทีดิ แหมเป็นทอนแต่ด้วย
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ถอน
ให้หาย
แต่กดผิดไปหน่อย
เบื่อจังเลย อยากแบบเทลอะไร
ต้าถอน
เทลมันไม่ทอนมันไม่ค่อยมีเอ้ยทอนยังไงนี่ได้ง่ายด้วยอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรนะ
คายา
skill กันมันยังเยอะซีซีอะไร
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เทลนี่โคตรจะบางเลย เฮ้ยบิ๊กแคทเล่นออฟโอเมนว่ะเอาเรื่องว่ะ บิ๊กแคทเล่น offlane ว่ะ เล่นโอเมน
เหลืออีก10 วินาที
เกมนี้เรา ไม่ประมาทอย่างเดียวก็พอ <laughs> ไม่ประมาทเดียวพอ นี่แหลงคอนแหลงคอน ถ้า stream แบบไม่เปิดไมค์อะโอกาสยาวๆมันอะนานกว่าแบบ stream แบบเปิดไมค์เว้ยพี่ก็เลยไม่อยากจะเปิดไมค์ใจปะ เดี๋ยวตอนเช้าก็ตื่นมา stream แบบ
ยินดีต้อนรับสู่
ไอ้นี่มั่งดีกว่า
ROV
ไม่เปิดไมค์
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรู
สตรีมแบบพี่พลเหรอ
เออ stream แบบเงียบๆอะไรพิมพ์บ่นอะไรพวกนั้นกดโซโล่เอ้ยตอนนี้เสาร์พรุ่งนี้วันเสาร์นี่หว่า
จะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ได้อยู่
พรุ่งนี้วันเสาร์แล้วผมแข่งกีฬาสี
เอาเหรอ แข่ง RV ป่ะ กาลีเดี๋ยวมาเคลียร์ wave กลางแล้วเดินไปไหนวะน่ะหลู
ไม่แข่ง แทนที่จะแข่งพุธพฤหัสศุกร์ แต่มาแข่งพฤหัสศุกร์เสาร์ โคตรงง
เฮ้ยเฮ้ย มันเล่นอะไรของไอ้ดีวะ เจ็บอะเดินมาให้เจ็บอะงง งงงง เดินมาให้เจ็บแบบงงง อ้าว เฮ้ย
ตอนมาอัพท่าผิดมันเอาสไลด์มา
ทักทายทักทาย โอ้ย
โอ้ยฟิกหนี เกือบตาย
พาไอ้นี่มาให้โหยเกมนี้จริงๆอะเอาทาชิมาโคตรดีเลยนะเว้ย
ลัมเบอร์มา
แต่ว่าเราไม่มีไง
เอาวังนะ
ขอรองเท้าสักข้างเลยไม่ไหวแล้วเดินช้าอุ้ย
ผมมีป่าตัวหนึ่ง
เอาอันนี้มาว่ะพี่เอาอันนี้มา รูน4%เอง เดินช้ามาก อุ้ย
ผมมีป่าตัวหนึ่งฟาร์มช้ามากแต่ว่าเล่นเข้ามือผมมาก
เหรอ โบ๊ะดีมากเลยใช่ไหม
อืม ต้นเกมคือช้าจัดอะ แต่ว่ากลางกลางเกมคือ
อืม
ได้แล้วมันไหลเลย
ถ้าได้ไกอามาก็ยังพอแบบยื้อเวลาอยู่ได้ อืมไม่โดนถอน
อืม จบ
โอ้ โอ้ ดาวว่ะ
ข้าคือผู้พิทักษ์วัฏจักรชีวิต
ไกลไปหน่อยเวฟคีปไม่มี กูจับนี่แหละกูจับอีนี่แหละ กูจับอีนี่แหละ ไม่สนแล้ว จับไม่โดนนี่ ถอนแม่ง เดินเก่ง
เริ่มขึ้นอีกครั้ง
โลมแรกโลมตาแครี่ได้คิวก็โอเค เงินทำท่าจะดูดีกว่านิดนึง ได้อยู่
ทุกสรรพสิ่ง หวนคืนสู่
กล้าตี อย่าเดินกลางนะจ๊ะ กลับบ้านไปเคลียร์เวฟดีกว่านะกลาง ทำท่า อุ้ย
เฮ้ยยิงไม่โดน
สวย
โอเคสวย
นั่นนะ รับหน่อยรับหน่อยไอโอเมนโอเมนโอเมนไล่ไปแล้วตัวสองตัว อุ้ย ตัวหนึ่ง
นี่ไง สองตัวไหมล่ะดักอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยล่อกูอีกไม่เอาแล้วไปคว้า
ทอนหายทอนหาย
เฮ้ยไม่น่าจับเลยมันอยู่ในบ่อ เฟะเลยแบบคือมัน ถ้ามันโดดอีกทีก็ตายอะไรเงี้ยไม่เสียดาย หุ้ย เออแต่ปินเตอร์โดน เรียบร้อยลาก้อย ได้อยู่อ่ะ
หาย
โอ้ก็ยังยื้อได้สุดชีวิตนะเอาจริง
ไม่ติด ทอนก็ฟิกด้วย
โอ้
ทอนไม่มีฟิกนะพี่หนุ่ม
พี่ก็ยังไม่มีติ <laughs> กาลีมีกติเปล่า
แต่พี่หนุ่มไม่มีอันติ แพนด้า เอาเรียบร้อยตานี้
มันไม่ตายมันอะ เซ็งจัด
นี่ไงตายกาลิตา
มันเพราะถอนมันไม่อยากจะตายเบื่อปะ เบื่อตรงที่ ฮะแพสซีฟเรื่องมันวะ
ซาต้าอยู่
ตีป้อมดีกว่า ที
มันมาพอดี
ขอก่อน
แพ็ค ระวังทอน พุ่มนะ
<clears throat>
มังกรลี
กลาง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 
ได้ได้
ก็มาดิครับ เขามีตัดเลือดนะครับ เอลสู้โอ้โหสู้กระถอนอยู่ของดีแบบอาหารหวานคาวเลยอะ <laughs> อาหารหวานคาว2 คิวอะ
เกือบตายแล้ว
มันไปไหนแล้ววะ
นิดเดียวสะบัดโดนด้วย เดินเข้าบ้านไปแล้วน่าจะเกือบแบบนิดนึงเลย
เคลียร์คลิป พี่จะรออันติแบบนึงล็อกแบบ เอามานาคืน ออกไม่ทันอีกกะ หัวแล้วเชียว
เฮ้ย แข่งไม่ได้ ไม่โดนโดน
ไปก่อนไปก่อนไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
กลับได้คีบหมดแล้ว ซานิดระวังโอเมนช่วยซานิดหน่อย
ได้อยู่อุ้ยอุ้ยอุ้ยฟอร์นิโคตรแรงเลยว่ะ
เรียบร้อย เสียเลย ได้ได้หมดได้หมดโอเมนได้หมด
สวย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  เอาอีกนี่อลิ เฮ้ย
สวย
นี่มันมหานี่มันราชา offlane ชัดๆสวัสดีครับนี่เนี่ย อ้าวแล้วไม่ได้ dark เหรอวะมันได้เหรอ ใช่ป่ะ
ไม่ได้ไอรีได้ไอรีแย่งได้
โอ้โหบานเลยถอยก่อน
กลางกลาง
เคลียร์กลางเลยเคลียร์กลางเลย
โอ้เวแวนการ์ด
ระวังเด้อกลับบ้าน ในหน้าแบนย่านเนี่ยตอนเนี้ยถ้าย่านมันน่าจะเข้าท่ากว่าเยอะ
มันจะตีมังกร
ใครไม่มีใครมาใช่ไหมเนี่ยตุยอีกแล้วเหรอเนี่ย
ไม่ตีไม่ตี
โอเยเลยไม่มีคีฟไง
อืมทอนอีกแล้ว
โอ้โหเพนด้าแม่ง พลิกแพลงได้ดีจัด อ๋อ
โอเมนขึ้นเยอะนะมันขึ้นเยอะนะ
ดาไม่ไหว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 
สามสี่ตัวเลยอะ โอ้โห
ใครมาทำอะไรอ่ะ
จากฟ้าฟ้า
เฮ้ยเฮ้ย
โอเมนตาย
ถอยมาถอยมา
กาลีออก
มันน่าจะตีดากว่ะแต่8 นาทีตัวนี้น่าจะให้มันก่อนเลยเขียดไปแบบบูเจ็บให้เจ็บตัวอะไรเงี้ยนะ เบื่อ เขียดบูเจ็บตัว ใจ บูเจ็บสวง
คนเข้า
ฮ่าเขาถึง เขาถึงเขาถึง ไม่ทัน
โอ้ย กาลี
ไม่ทัน
ให้หน่อยก็ไม่ได้ ไม่เชื่อใจเลย
ไม่ทัน
อืม ถึกเกิน ตีเลยซันเฮ้ยแต่เป็นจริงเอาดาร์กคุ้มกว่านะ
ไม่เป็นไรตีไปก่อนตีเราอยู่ทางนั้นเราก็ได้โอกาสไง อุ้ย
เรียบร้อย ไอรีมันเล่นเป็นปาดยับเลยอะ
มันเริ่มแล้วนะ สองทียูเอไม่เอาเคลียร์ป้อมเมื่อไหร่เนี่ยจะได้แบบเดินไปโอ้โหง่ายๆที่มาละ
ต้องคีบเข้าอ่ะ ถ้าคีบไม่เข้าเคลียร์ยาก
เจ็บปะไอ้ดันตาเจ็บๆหน่อยดิ
โอ้ว้าว
อะไรละด้า
อ่านพี่ดมตายเลย
มัน ไม่พอ
อืม นิดหนึ่ง
ตัดจับช้าเกินไปด้วยพี่ตกใจมันเข้ามาแบบ เกินไปมุ้ยอะไร
โอ้ยเดี๋ยวผมทางนี้ โอเมนขึ้นเยอะ
ถอยแล้วถอยเลย
ทอนลัมเบอร์ ไอรีอีก
บอกเอาป้อมดีกว่าบอกคุ้มมาเลยอะ ฟิกเกอร์ด้วยเป็นไงล่ะ นี่มาสิก็บอก
พีออกพีออกเดินเดินมาได้
ไม่ทันแล้ว <laughs> เขาเรียกว่าหลังชนฝา วิ เอามาดิ ไอ้หลิแม่งฆ่าลำบากว่ะ
ดีได้ปะ
บิ๊กแคทบิ๊กแคทเหลือกี่ดาววะ
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น ด้านล่างทอน
เฮ้ยเราได้ป้อมนี้เราไปตีดาร์กดีกว่าวะ
ปิดได้ป่ะพี่ดม ได้
ใครอยู่อ่ะท่านไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
สามครับ
เฮ้ยพี่มารับแล้วพี่มารับแล้ว
ตอนนี้ได้ รับได้รับได้ โอเคสวย
พี่ปล่อยเลยปล่อยไปเลย
ล่อมาเลย
ดัน
ตีตายตีตาย
อ้าวสวัสดีจ้า
ตีขึ้น
<laughs> สวัสดีจ้าแพนด้า
มาป่ะ
อุ้ย
สวย
ดัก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 
บินขึ้นกระสุน
สวัสดีไป
เห็นมันกำลังวิ่งขึ้น
สวัสดีจ่าสันตา เฮ้ยสวัสดีอุ๊ยอุ๊ยมาไงวะน่ะ
เฮ้ย
พี่ไม่มีล็อกอือหือ
เฮ้ย ติดหิน
พี่ไม่มีล็อก ขอโทษ เมน ข้างหน่อยดิ
ไม่มีล็อกเนี่ย
อืม
เน้นละ โทษทีโทษที ตีดาร์กได้ไม่ติดเกินละ
จะบอ เมื่อกี้ล็อกไม่มายังไม่ได้ล็อก
กาลี
ก่อนประตูพัง
ยืนพิมพ์ลื่นหลุดอ่ะ
ยื้อเรียบร้อยโอ้ย flicker ใช้ flicker ด้วยเฮ้ยพี่มีล็อกแล้วนะ แต่มันตีไม่ได้ปะ ต้องไล่อย่างเดียวเออ
ไม่มีใครตีพี่
เคลียร์ wave ที่ไหนไปเคลียร์ wave ไหม ไล่มาเดินเลินเซิร์นไหม อย่าให้มันตีเปล่า ได้ป้อมได้ป้อมด้วยได้ป้อมด้วย
ฟ้าแล้วกันนะซานิ
ถอยนะตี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 ไม่มีใครแล้ว ตีตีตีดัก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  ฮัลโหลฮัลโหล พวกรอดไปแล้วเร็วเร็ว
เข้า
มันมาแล้วเอ
มาตีป้อมนะ
เอาให้มันมาให้มันมา
โอเมนตาย
ไอสัตว์ไม่ใช่ว่าลีต้องตกใจ
อืมไอริ
กลับบ้านไปแล้ว
โอ้
เอาจริงไม่ดีว่ะเมื่อกี้ไม่คุ้มเลยว่ะ จริงนะ ไม่คุ้มเลยว่ะ
ต้องเข้า
ไม่คุ้มว่ะ ความรู้สึกแล้วไม่ดีนะ ได้ดาร์กแล้วรู้สึกไม่คุ้มเลย
ให้บาฟ้าพี่ดม
ด้ามามันด้า
แพนด้าแพนด้า
เอ้า ต้าไปไหนแล้ววะ ไหวที่ว่า
นู่นน่ะ กระโดดตุ้มทีเดียวซานิตายเลย
ตอนนี้ก็ไม่ได้ออกเกาะมาเลย
ระวังนะไอริจะ ออกขวาก็ได้ซานิ ฝั่งโนคาเบิร์ดดีกว่า
ตัว15 นาทีอะนะตัวนี้ไม่ได้ว่ะตัวนี้เราต้องเอาต้องให้ได้ยังไงก็ดาร์ก
โอเมนอย่าเพิ่งเล่น
เฮ้ยได้เพต้า
ออกก่อนออกก่อน มีโซนแคปไว้
อือหือไอสัตว์ เหลือจะเชื่อ แพนด้ามีเกิดเหรอวะ
ไอ้ลิ อย่า
เออ
ลิตีแล้วไอ้ลิอันตีแล้ว อ่าดูเลือดกัน
ไอลิแม่งแบบ
อืมน่า
เบื่อว่ะอย่าตีนะมันด้ามาอยู่ตรงนี้ไม่เหรอ หาด้าก่อนหาด้าแป๊บนึง
ตีได้
ด้าไปล่างแล้วโอเค เฮ้ยเหี้ยมาไงวะตกใจไอ้สัส เฮ้ยมาไงวะน่ะไอลิ มาดิ
พันธนาการ
สวย
แบบสามสเต็ปแบบพังพังทิกแท็กโทอะ <laughs> อีด้าแม่งต้องลุมเล่นมัน
ไว้ โอเมนแคล่างตอนนี้เดินมาเล่น กลางเลย
เฮ้ยกาลียืนให้นี่ผักเหรอ ก็เกินไปนะ
อืมไอริ
เอาไปเลยจ้า
ยิงปลายิงปลาหรือยิงป้อมอืม
ป้อมตุยไปเอาล่างก่อนเอาแบบคุ้มๆก่อน
ด้านล่างมา
ให้ดันง่ายหน่อยดันง่ายหน่อย โอเค
โอ้ เจ็บหนึ่ง ตายหนึ่ง
ไอลิตายในบ่ออ่ะ <laughs> ไอลิตายในบ่อ
เห็นวิ่งเดินเข้าบอกเลย ไม่พูดไม่จาด้วย
ไอลิตายในบ่อ เฮ้ย
วิ่งเข้าไปเงียบ
แล้วจะที่สองอย่างเดียวตลอดไม่ได้หรอกนะ <laughs> ฮานา